สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องช้าง พลายทองคำน้องภูเบศนะคะ ดู ไปแล้วนะคะ เออ ไปแล้วเบสหนีแล้ว เอาเอา กลัวเสียงรถไถนะคะ ไปไหนไม่ได้เอา เมื่อกี้ก็ได้ทำการหักเสาไปแล้วนะคะ ไปหาแม่นะคะ เสียงรถไถติดหักเสาเลยนะ เอามาให้กินหญ้าสรุปไม่กินหญ้านะคะ
ขาดหมดเลย
หนังหนังขาดหมดแล้ว
หมดน้ำมากินมาลูกเร็วๆมันขาดหมดแล้วเร็ว
โอ้เป็นแผลเลย ยาวปื๊ดเลย นะ นะคะ
ลาดเลยลาดเลยขาดหมดแล้ว
ถูค่อยๆน้อย
ไม่ใช่ครูอยู่ที่นู่น
กินน้ำแน่
ลาตัวน้องหน่อย
ถูถูอ่ะถูเหมือนแม่ถู ไม่ได้ให้ไปถูกับแม่ ได้ที่แรกเอาไปวิ่งในป่านะคะ หัก หักเสานู้นแล้วพ่อก็เลยต้องเอามาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อให้แม่อาบน้ำให้เสร็จก่อนแม่ยังอาบน้ำไม่เสร็จเลย นะคะแม่ขัดตัวดู แผลเต็มตัวเลยนะถูจนหนังตัวเองขาดหมด ถูค่ะ ถ้าถูนางนี่ฟินมากเลย นมก็อื้อหือบึบปับเลยนะคะนมเขา นมแม่พลอย ลูก ลูกชายขวบหนึ่งแล้วนมแม่ก็ยังบึบบับอยู่นะคะนมยังไม่ยุบ ชิตามมาอย่าง ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เมื่อลูกขยับออกห่างตัวนะคะ แม่ขยับตาม เสียง
ลาดทางนู้นหน่อย
เสียง
โอ้เป็นแผลเลย
เดี๋ยวเราต้องทำการใส่ยานะคะ หลังจากที่เอาเข้าไปแล้วดูนะคะ แผล พี่ป้อถอยอีกแล้ว
เอาเอาจับเดี๋ยวจับได้
น้อง น้องแย่งสายยางเด้อบัดนี้ เอาถูคนละข้าง เออ เอา เบ็ดเอาดากถู เบ็ดถูดาก เร็วๆ เอาดากถู เออ ถู เออ เบ็ดถู
ลาดเลยหนูลาดทางบนด้วยทางบนด้วยทางบนลาดเออนะ
แล้วจะไปรื้อขยะพี่เขาออกมาทำไมนั่น พี่เขาเก็บแล้วนะ โอ้ ไม่ปล่อยเอาขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ถูจนเลือดอ่ะ
หนูแช่น้ำไว้ในนั้นน้องมันแช่เสร็จยัง
แค่ไว้คงที่ข้างบนด้วย มันเย็นดี
อืม โอ้
อะไร
เป็นไร ฮะ คุณเป็นไรคะ คนมาลื้อขยะแล้วก็ร้อง เขาอยู่ที่สระน้ำค่ะ จะตามไปไหมคะ ได้กินผู้ชาย
กินของลุงกินไว้เหรอ
ฉี่ลุงไง ลุงทองคำ
บอก
อืม
ทำไมถึงได้กิน
มันก็ได้กินสิ
โควิดแล้วก็นี่
โควิด <laughs> ทั้งเป็นโควิด
คนน่ะจะเป็นโควิด
จะเป็นด้วยอยู่บ่ คนบ่ได้ออกไปไหนพอเถื่อ ฮะ น้องปอกลัวโควิด อ้าว อาบให้เสร็จจะได้เข้าบ้าน เอาไว้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า ได้ทำการพังตอหม้อเสร็จสรรพเรียบร้อย ทีแรกว่าจะปล่อยไว้สักครึ่งวัน ไม่ถึงสิบนาทีเลยเสาหักเลย เอาเอาเอา
เอาให้ได้เลย
เดี๋ยวค่อยขัดตรงนู้นก็ได้
ถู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 ไอไอไอขีดขีด
ฉีดฉีดให้พี่พลอยหน่อยลูกเดี๋ยวหนังขาดดู วางน้องแย่งสายยางน้องไปแล้ว นั้นนั้นนั้น น้องก็สำคัญ
เอาเข้ายัง
ยัง
ยัง
ไปฉีดก่อน
ไปฉีดก่อนวะ
เดี๋ยววันหลังจะมาฉีดที่นี่
ต้องผูกตรงนี้แล้วก็เอาลูกไว้ตอนนี้ ให้เขาขัดต้นนั้น ต้องเปลี่ยนต้นให้ขัดใหม่นะคะ จะไปไหนนาน ฮะขี้ดื้อเล็กกับขี้ดื้อใหญ่อย่าไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยปะ ปะ
ว้า
แม่ปะ
พิวนะคะ ตามสเต็ป อืมอ่านถูเสร็จแล้วไปเล่นดินต่อแล้วก็มาเล่นแล้วก็มาถูใหม่ เป็นไร เป็นไร งงเงียงงเงียงมามีอะไร ที่เห็นงาขาวๆไกลๆนู่นคือ พายชัยยานะคะ อยู่นู่นนะ
น้องถูแล้วเอาฉีดน้อง
น้องถูแล้วฉีดน้องหน่อยโอ้ถูถู <laughs> เออ เออเป็นยังไง <laughs> พี่มันเคี้ยวฟาดดักอ่ะถูแล้วถูแล้วเอาเลยอ่ะเร็วเร็วเร็วฉีดให้หน่อยถูแล้ว
อ่ะอ่ะถูแล้วถูแล้วถูแล้ว
เอออาบดีๆจะได้รอๆ ยังไม่ได้เอาหญ้าลงเลยลืม ไม่ได้เอาหญ้าลงรถเลยลืม พี่กับน้องเขาทำอะไรกัน วิ่งตามแย่งสายยางเขา
เอาไปฉีดเลยไปฉีดเลย
ฉีดฉีดให้พี่เอาเอา ถู แดงเถือกทั้งตัวเลยนะ อ้าว มีแรงวิ่งแล้ว วิ่ง มีแรงวิ่งแล้วเบสวิ่ง
เดี๋ยวกี่นาที
หมดแล้ว แป๊บเดียว พี่ปอวิ่งแข่งกับภูเบศไหม
อ่าอันนั้น
ฮะ
กินให้มันนะให้ดินออกหน่อย
ฉีด ฉีดแม่ให้ดินออกให้หมดหน่อยก็
ดินออกอีก
ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะคะตอนนี้พี่ปออยู่คนเดียวนะคะสาวแป้งได้ย้ายกลับไปอยู่ที่นครสวรรค์แล้วนะคะก็
อยู่สามพ่อลูก
ตอนนี้ก็เหลือกันแค่สามพ่อแม่ลูกนะคะมี
สามแม่ลูก
พี่แป้งแล้วเขาย้ายกลับไปเรียนต่อที่นครสวรรค์แล้วเป็นกำลังใจให้สาวโอปอด้วยนะคะ ชู้ไหมคะชูชูสาวโอปอบอกชูๆนะคะก็เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ